สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สีสันศิลปศาสตร์นะครับ วันนี้กับตอนสำนวนไทยหมวดขอไข่ครับ วันนี้พบกับผมครับ อาจารย์สุรชัยศรีนรจันทร์ครับ แล้วก็เราซือโอ๊ตหรืออาจารย์พัน
พนิดา
นิดานะครับ แล้วก็นักศึกษาชาวต่างชาติของเราอัปปังนะครับ หรือชื่อภาษาไทยว่า
แมว
แมวนะครับ
ค่ะ
นี่ก็คือวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของสำนวนไทยหมวดขอไข่
สำนวนไทยหมวดขอไข่ ค่ะ
คำถามแรกวันนี้เลย ผมเตรียมมาละนะครับ 3 สำนวนในวันนี้เราจะมาเจอกันสำนวนที่1
ค่ะ ค่ะ สามสำนวน ค่ะ
เชอะกับสำนวนที่บอกว่าขี่ช้างจับตั๊กแตน
ค่ะ
ความหมายว่าไงอาจารย์
ขี่ช้างจับตั๊กแตนนะคะหมายถึงลงทุนลงแรงมากแต่ได้ผลตอบแทนเพียงน้อยนิดค่ะ
ลงทุนลงแรงมากนะครับ ทุ่มทุนมากแต่ได้ผลนิดเดียวไม่คุ้ม่ค่า
ใช ใช่
ตรงกับสำนวนจีนว่ายังไงครับ
สำนวนจีนว่า事倍功半ครับ
ค่ะชื่อเป้ยกงป้าเนี่ยนะคะถ้าแปลตามตัวภาษาจีนนะคะชื่อก็หมายถึงงานเป้ยก็หมายถึงเพิ่มหมายถึงมากกงก็หมายถึงผลสำเร็จป้านก็แปลว่าครึ่งเดียวนะคะ
ชื่อเก้ย
เป้ย
ชื่อเป้ยกงป้านนะครับ
เป้ยกงป้านค่ะ ถ้าแปลรวมๆก็คือ ลงทุนลงแรงมากแต่ได้ผลสำเร็จเพียงครึ่งเดียว
ครึ่งเดียว
ใช่ก็คล้ายกับสำนวนไทยก็คือขี่ช้างจับตั๊กแตนนั่นเอง
เอาละครับเรารู้ความหมายแล้วต่อไปเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์กันตรงนี้น่าจะมีสองคำคำว่าขี่ช้าง
ขี่ช้างหมายถึงว่า骑象
ฉีเชี่ยง
เซี่ยงค่ะฉีก็แปลว่าขี่เซี่ยงก็คือช้างบางคนจะเรียกว่าต้าเซี่ยงก็ได้
ฉี ตาเชี่ยงก็ได้หรือฉีเชี่ยงก็ได้ นี่คือคำที่หนึ่งครับคำถามที่สองคำว่าจับตั๊กกะแตน
จับตั๊กแตนหมายถึงว่า抓蚂蚱
จัวมาจาง
อืม ใช่ค่ะจวก็แปลว่าจับนะคะ
จัวจับ
ค่ะมาจากก็แปลว่าตั๊กแตน
ก็คือจับตั๊กแตนเอ๊ะอาจารย์ครับแล้วเราจะใช้สำนวนนี้คำว่าขี่ช้างจับตั๊กแตนเนี่ยรูปประโยคหรือว่าตัวอย่างประโยคแนะนำเลย
ใช่ค่ะ ค่ะก็อย่างเช่น คุณลงทุนสร้างร้านอาหารขนาดใหญ่ในเขตที่ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวอย่างนี้ฉันคิดว่ามันจะเป็นการขี่ช้างจับตั๊กแตนนะอย่างเงี้ยค่ะ
ดังนั้นใช้ให้ถูกนะครับขี่ช้างจับตั๊กแตนนะครับเอาละครับเข้าสู่สำนวนที่สอง ขี้เกียจสันหลังยาวครับ
ค่ะขี้เกียจสันหลังยาวนะคะก็หมายถึงขี้เกียจไม่ทำงานทำการหรือว่าไม่ช่วยงานใครเลยนะคะอย่างเช่นวันๆเอาแต่นอนดูทีวีอย่างเงี้ย
นอนที่บอกแม่ว่าโอ้ขี้เกียจสันหลังยาวแล้วสันหลังยาวแล้วตื่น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 เนี่ยนะค่รับ
ค่ะ ใช ค่ะ
ตรงกับสำนวนจีนว่ายังไงมีไหมครับ
ว่า游手好闲ครับ
อืม
โยโฉ
เฮาเฉียน
ห้าวเฉียน
ใช่เยโสก็แปลว่าใช้เวลานะคะใช้เวลาว่างนะคะห้าวห้าวก็หมายถึงอย่างหมายถึงเสมือนนะคะเฉียนเฉียนแปลว่าเปล่าประโยชน์ไร้ประโยชน์นะคะ游手好闲ก็หมายถึงใช้เวลาว่างหมดไปอย่างไร้ประโยชน์ก็คล้ายๆกับสำนวนไทยก็คือขี้เกียจสันหลังยาวนั่นเอง
เหมือน ก็คือไม่ทำอะไรปล่อยเวลาไหลไป่เรื่อยๆตาม
ใช ใช่ ไม่มีประโยชน์เปล่าประโยชน์
ไม่มีประโยชน์ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรเลยก็มาตรงกับของเราคือขี้เกียจสันหลังยาวทีนี้มาถึงตอนคำศัพท์
ใช่ ใช่ ค่ะ
น่าจะมี3คำขี้เกียจภาษาจีนว่าไงครับ
ขี้เกียจหมายถึงว่า懒惰
หลานโต
ค่ะความหมายตรงตัวเลยค่ะขี้เกียจ
ตรงตัวเลยก็คือขี้เกียจหลานโตนะครับ
ใช่ ค่ะ
คำที่สองสันหลัง
หมายถึงว่า脊柱ครับ
อืมจีจู้
จีจู้
ใช่ค่ะ
จีจู้ก็คือ
จีจู้
สันหลังเลยนะครับแล้วยาว
สันหลังใช่
ยาวหมายถึงว่า长
ฉาง
ใช่ครับ
ฉางอ้าวแล้วถ้าสั้นล่ะ
短
ต่วน
ค่ะ
ต่วน
ต่วนฉาง
ฉางต่วนฉางเอาละครับแล้วเราจะใช้ขี้เกียจสันหลังยาวลองยกตัวอย่างรูปประโยคให้ฟัง
อ่า อย่างเช่นถ้าเอาแต่นอนขี้เกียจสันหลังยาวอย่างนี้จะเอาดีได้อย่างไร
ขี้เกียจสันหลังยาวไหมอาปัง
ไม่ใช่ขยันมากเป็นนักเรียนดีเด่นของรุ่นเลย
<laughs> ขยันที่สุดแล้วใช่ไหมคะเป็นคนพูดภาษาไทยชัดมาก
ขยันมากค่ะ คือขอพูดถึงอปังนิดนึงนะมาเรียนครั้งแรกเนี่ยกอไก่ขอไข่ก็ยังไม่ได้เลยมาเริ่มเรียนกอไก่ขอไข่กับเรานะคะจนเดี๋ยวนี้นี่ครูพูดไทยด้วยได้สบายแล้ว
อ๋อฟังเข้าใจฟังครูภาษาไทยเข้าใจ
เข้าใจ
ครับครับเข้าใจ
ใช่ไหม
เข้าใจ
ครับ
เข้าใจ
ค่ะ
นี่แหละครับนี่คือนักศึกษาชาวต่างชาติของเรานะครับจากจีนที่มาเรียนภาษาไทยเพื่อชาวต่างชาตินั่นเอง
ค่ะเริ่มต้นจากศูนย์เลยค่ะ
เริ่มต้นจากศูนย์เลยนะครับอ่ะไปครับกับประโยคที่3สำนวนไทยที่3ครับกับคำที่ว่าขี้แพ้ชวนตีนะครับ
ค่ะที่แพ้ชวนตีนะคะก็หมายถึงแพ้แล้วพาลแพ้แล้วไม่ยอมรับว่าแพ้แล้วก็จะแบบหาเรื่องเอาชนะต่ออย่างเงี้ยค่ะ
ยังไงก็ต้องหาเหตุผลมาเพื่อให้ตัวเองชนะอยู่ยังไงก็ต้องทำไงก็ได้ฉันต้องชนะฉันต้องถูกต้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครั่บ
ใช่ ใช่ ใช ค่ะ
สำนวนจีนมีไหมครับขี้แพ้ชวนตี
มีครับใกล้กับ 无理取闹ครับ
อูหลี่ฉูเน่า ค่ะอูหลี่ฉูเน่า
อูหลีชูนาว
อ่า
อ๋อ
หูหลี่เนี่ยแปลว่าไร้เหตุผลฉือเน่าเนี่ยก็แปลว่าก่อปัญหาสร้างปัญหาหูหลี่ฉือเน่าเนี่ยก็คือหมายถึงสร้างปัญหาก่อปัญหาอย่างไร้เหตุผลคล้ายกับสำนวนขี้แพ้ชวนตีนั่นเองค่ะ
ก็คือ ไม่มีเหตุผลอะไรอ่ะ
ใช่
แต่ก็บอกว่าตัวเองต้องชนะชนะอย่างเดียวนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ตรงกับส่วนอันนี้ต่อไปเรามาเรียนรู้ศัพท์ในสำนวนที่3 ดังนั้นจะมีคำว่าขี้แพ้ภาษาจีนว่า
ชวนตี
หมายถึงว่า常常失败
ฉานฉาง
อ่า 失败
ชื่อป้ายฉานฉางชื่อป้าย
ค่ะ ฉางฉางแปลว่าบ่อยๆ 失败แปลว่าแพ้แพ้บ่อยๆบ่อยๆเหมือนขี้แพ
บ่อยๆแพ้บ่อยๆก็คือขี้แพ้ยังไงก็แพ้อะไรอย่างเงี้ย
้ใช่ ค่ะ
ฉานฉาน
失败
ชื่อป้ายฉานฉานชื่อป้าย
ค่ะ
คำที่หนึ่งคำที่สองชวน
ชวนหมายถึงว่า招惹
เจ้าเหรอ
เจ้าเหยอ เจ้าเหยอแปลว่าชวน
ชวนนำพาอย่างเงี้ยค่ะ
เอ๊ะมันคำหมายเดียวกันกับคำว่าชักชวนไหมครับ
ไม่ค่ะอันนี้คือเหมือนกับว่านำพานั่นเองใช
นำพามากกว่าใช่ไหม่แต่ถ้าเราคือ่ชักชวนก็คนละคำใช่ไหม
ใช ค่ะ
สุดท้ายตี
第一个和打
ตา
殴打
ตา
โอตะ
โอตาต้องมีโอด้วยใช่ไหม
ค่ะ จริงๆไม่มีก็ได้นะใช้คำ
ไม่มีก็ได้
ใช่ใช่
ว่าตาเฉยๆก็ได้
ใช่ตาใช่ไหม
อย่างเช่น我要打你了คือฉันอยากจะตีเธออย่างเงี้ยเออ
โอ้ โอ้ยตานี่โอ้ยตานี่แล้วถ้าแบบตีเยอะๆล่ะตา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 อย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อาจารย์ครับแล้ว ขี้แพ้ชวนตีเนี่ยยกตัวอย่างประโยคเนี่ย
ก็อย่างเช่นเธอแพ้แล้วก็ต้องยอมรับว่าแพ้อย่ามาทำขี้แพ้ชวนตีอย่างนี้นะไม่มีใครชอบอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ก็คือรูปประโยคของขี้แพ้ชวนตี3สำนวนนะครับในวันนี้ของสีสันศิลปศาสตร์ของพวกเรานะครับที่มาให้เรียนรู้2ภาษาระหว่างจีนและไทยนะครับโดยวันนี้ขอบคุณครับอาจารย์พันนิดาและก็อาปังนะครับหรือว่าแมวนักศึกษาจีนของเราที่มาเรียนในหลักสูตรเดี๋ยวเราก็จะเจอกันใน
ศิลปศาสตร์ ไทย
episode ต่อไปในสำนวนไทยหมวด
ใช่ หมวดคอควาย
คอควายเรามาเจอกันใน
ค่ะ
episode ต่อไปกับสำนวนไทยหมวดคอควายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ